ทำงานการเมืองต้องมีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิต และพร้อมทำได้ทุกอย่าง การเป็นคนดีไม่ได้ชนะทุกครั้ง เพราะไม่ยอมใช้กลยุทธ์สกปรกโสมม และครั้งนี้เขาจะเป็นฝ่ายที่ชนะ และคลิปนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง The Ides of March การเมืองกินคน ในการเลือกตั้งหาผู้นำประเทศอเมริกา สตีเฟน นักวางแผนกลยุทธ์หนุ่มหล่อไฟแรง เขาอยู่ในทีมหาเสียงของผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีมอริส ซึ่งสตีเฟนจะทำงานร่วมกับพอล หัวหน้าทีมหาเสียงผู้มากประสบการณ์ หน้าที่ของพวกเขาคือการทำทุกอย่างเพื่อให้มอริสได้เป็นประธานาธิบดี ซึ่งตัวเต็งผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในครั้งนี้ ก็คือมอริสกับพูแมน มอริสได้มาขึ้นเวทีดีเบตกับพูแมน ซึ่งสตีเฟนกับพอลก็ยืนฟังกันอยู่หลังเวที หัวหน้าทีมหาเสียงของพูแมนที่ชื่อดัฟฟี่ ก็ได้มาชื่นชมสตีเฟนว่ามอริสมาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะสตีเฟนแท้ๆ และยังพูดติดตลกอีกว่า ถ้าเขามีโอกาสเขาจะดึงตัวสตีเฟนไปร่วมทีม ซึ่งถือว่าเป็นการหยามหน้าพอลมากๆ หลังจบการดีเบต สตีเฟนก็ได้ไปนั่งดื่มกับไอดา นักข่าวสายการเมืองที่สตีเฟนสนิทสนมเหมือนเพื่อนคนหนึ่ง ไอดาได้ถามสตีเฟนว่าเขามั่นใจแค่ไหนว่ามอริสจะชนะ สตีเฟนก็บอกว่าเขามั่นใจมาก เพราะจากนโยบายและการปราศัย ทุกคนน่าจะเห็นตรงกันว่ามอริสคือคนที่ใช่ แต่ไอดาก็แย้งว่ามอริสก็เป็นแค่นักการเมือง ซึ่งนักการเมืองพูดดีทุกคน แต่ก็ทำไม่ได้อย่างที่พูด และเธอก็เห็นแบบนี้มาเยอะแล้ว สตีเฟนบอกว่าเขาก็ไม่ได้ใสซื่อบริสุทธิ์ แต่มอริสคือของจริง ในวันต่อมา สตีเฟนก็เตรียมข้อมูลที่จะโจมตีคู่แข่งเพื่อให้คะแนนเสียงลดลง ในขณะที่หัวหน้าทีมอย่างพอลไปคุยกับสวทอมสัน สวที่มีคะแนนเสียงสำคัญที่สามารถชี้ผลการเลือกตั้งครั้งนี้ ว่าใครจะแพ้หรือชนะได้ โดยพอลก็ได้ไปนำเสนอนโยบายของมอริสให้เขาฟัง หวังจะได้เสียงสนับสนุนจากสวทอมสัน เด็กฝึกงานที่ชื่อมอลลี่ก็ได้เอาข้อมูลโจมตีคู่แข่งมาให้กับสตีเฟน ซึ่งเธอก็ได้ชวนสตีเฟนพูดคุย พวกเขาคุยกันได้อย่างถูกคอ สนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว ทั้งคู่ก็เลยนัดเจอกันหลังเลิกงาน หลังจากนั้นก็มีคนโทรหาสตีเฟนที่ออฟฟิศ ซึ่งคือดัฟฟี่ หัวหน้าทีมหาเสียงของพูแมนที่โทรมา ดัฟฟี่ต้องการนัดคุยกับสตีเฟนอย่างลับๆ และบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญ สตีเฟนรู้ว่าถ้าใครเห็นว่าเขาแอบนัดเจอกับดัฟฟี่มันจะดูไม่ดี สตีเฟนโทรไปหาพอลเพื่อที่จะปรึกษา แต่พอลก็ไม่รับสาย สุดท้ายสตีเฟนก็ตัดสินใจไปเจอกับดัฟฟี่ หวังจะล้วงข้อมูลสำคัญของคู่แข่ง ซึ่งดัฟฟี่เสนอว่าเขาอยากชวนให้สตีเฟนมาทำงานให้กับเขา ดัฟฟี่บอกว่าสวทอมสันเลือกที่จะสนับสนุนฝั่งเขา เพื่อแลกกับการได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศ ซึ่งมันก็คือการติดสินบน แต่ดัฟฟี่บอกว่าการเป็นคนดีไม่ได้ชนะทุกครั้ง เขาอยู่ในวงการนี้มานาน และเห็นคนดีๆแพ้มาเยอะ เพราะไม่ยอมใช้กลยุทธ์สกปรกโสมม และครั้งนี้เขาจะเป็นฝ่ายที่ชนะ ซึ่งสตีเฟนก็ไม่เชื่อในสิ่งที่ดัฟฟี่บอก คิดว่าเป็นแผนที่ดัฟฟี่จะดึงเขาไปอยู่ฝั่งนั้น หลังเลิกงาน สตีเฟนก็แอบมาเจอกับมอลลี่ที่บาร์แห่งหนึ่ง พวกเขาได้นั่งดื่มและพูดคุย จนเมาได้ที่แล้วก็ไปสะบึมกัน ในตอนเช้า พวกเขาทั้งคู่ก็เตรียมตัวจะแยกย้ายกันไปทำงาน สตีเฟนบอกมอลลี่ว่า เรื่องระหว่างพวกเขาห้ามไม่มีใครรู้เด็ดขาด เพราะมันจะทำให้เขามีปัญหาได้ ซึ่งมอลลี่ก็รับปาก หลังจากนั้นพอลได้โทรมาหาสตีเฟนและบอกว่าทอมสันไปอยู่ข้างพูลแมนแล้ว สตีเฟนก็ตกใจมาก เพราะมันเหมือนกับที่ดัฟฟี่บอกเขาไว้ไม่มีผิด ในระหว่างที่มอริสขึ้นปราศรัย สตีเฟนก็มาคุยกับพอลอยู่หลังเวที สตีเฟนเล่าให้พอลฟังว่า เมื่อวานดัฟฟี่ได้โทรหาเขาและนัดเขาไปคุยด้วย ซึ่งดัฟฟี่ต้องการดึงตัวเขาไปอยู่ฝั่งนั้น มั่นใจว่ามอริสจะแพ้ เพราะพวกนั้นได้เสียงสวทอมสัน แต่เขาคิดว่าดัฟฟี่โกหกเลยไม่ได้บอกเรื่องนี้กับพอล ซึ่งพอลก็โมโหมากที่สตีเฟนไปแอบนัดคุยกับดัฟฟี่ เพราะถ้าเรื่องนี้หลุดไป สื่อจะลงข่าวว่าสตีเฟนจะย้ายไปอยู่กับดัฟฟี่ สตีเฟนก็ได้แต่ขอโทษ หลังจบการปราศรัย มอริส พอล และสตีเฟนก็มาประชุมหาทางแก้เกมกัน พอลเสนอให้ใช้แผนสกปรกของดัฟฟี่ เสนอตำแหน่งรัฐมนตรีให้ทอมสัน เพื่อแลกกับคะแนนเสียงของเขา แต่มอริสบอกว่าเขาไม่มีวันยอมทำแบบนั้น พอลก็พยายามกล่อมมอริส แต่มอริสก็ย้ำว่าเขาจะไม่ยอมแลกคะแนนเสียงแบบนี้เด็ดขาด ในคืนนั้นสตีเฟนมาอยู่กับมอลลี่ ในขณะที่มอลลี่หลับไป สตีเฟนก็นั่งทำงานต่อ แต่แล้วก็มีคนโทรมา สตีเฟนก็รับสาย แต่ปลายสายไม่พูดอะไรทั้งนั้น สตีเฟนเพิ่งสังเกตเห็นว่ามันเป็นโทรศัพท์ของมอลลี่ ไม่ใช่ของเขา สตีเฟนก็ปลุกมอลลี่ แล้วบอกว่ามีคนโทรมาหา สตีเฟนถามว่าเป็นใคร โทรมาดึกดื่นป่านนี้ มอลลี่บอกว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกัน สตีเฟนเริ่มระแวงและไม่ไว้ใจมอลลี่ เขาเลยโทรกลับไปเบอร์นั้น มอลลี่พยายามขอให้สตีเฟนคืนโทรศัพท์เธอมา แต่แล้วก็มีคนรับสาย สตีเฟนได้ยินเสียงเขาก็ตกใจมาก เพราะคนคนนั้นคือมอริส สตีเฟนวางสายแล้วถามมอลลี่ว่ามอริสจะโทรหามอลลี่ทำไม มอลลี่ก็เล่าว่ามีอยู่คืนหนึ่งที่มอลลี่เอาเอกสารไปให้มอริส แล้วเธอก็อยู่พูดคุยกับเขาอยู่นาน และสุดท้ายพวกเขาก็นอนด้วยกัน ซึ่งตอนนี้เธอท้อง และเธออยากจะจัดการเอาออก เธอเลยโทรหามอริสเพื่อจะขอเงินจากเขา สตีเฟนก็ไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เขาได้ยิน ความรู้สึกของเขาที่มีต่อมอลลี่เปลี่ยนไป และมอริสก็ไม่ใช่คนแบบที่เขาคิด ในวันต่อมาสตีเฟนก็ไปที่ธนาคาร เพื่อถอนเงินสำรองของออฟฟิศเอาไปให้มอลลี่ เขาต้องทำหน้าที่เก็บกวาดทุกอย่าง เพื่อให้มอริสไม่มีปัญหา หลังจากสตีเฟนออกมาจากธนาคาร ไอดาก็โทรมาหาเขาและถามว่าสตีเฟนไปคุยกับดัฟฟี่เรื่องอะไร สตีเฟนก็ตกใจมากว่าเรื่องนี้ไปถึงหูนักข่าวได้ยังไง สตีเฟนมาคุยกับไอดา เขาถามว่าดัฟฟี่เป็นคนบอกเรื่องนี้ใช่ไหม แต่ไอดาไม่ยอมตอบ สตีเฟนขอร้องไอดา ให้เธอเห็นแก่ความเป็นเพื่อน อย่าเอาเรื่องนี้ไปลงข่าว เพราะมันจะทำให้เขาถูกไล่ออกแน่ แต่ไอดากลับบอกว่าสตีเฟนกับเธอแค่สนิทกันเพื่อเรื่องงาน พวกเขาไม่ได้เป็นเพื่อนกันจริงๆ ไอดาถามอีกทีว่าสตีเฟนไปเจอกับดัฟฟี่ทำไม สตีเฟนก็ด่าไอดาและเดินหนีออกมา ไอดาก็บอกว่าถ้าไม่อยากให้เธอแฉเรื่องสตีเฟนกับดัฟฟี่ สตีเฟนก็ต้องบอกข่าวอื่นให้กับเธอ หลังจากนั้นสตีเฟนก็โทรไปด่าดัฟฟี่ เพราะคิดว่าดัฟฟี่เป็นคนบอก แต่ดัฟฟี่ก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำ เพราะถ้าเรื่องนี้หลุดไป เขาก็ดูไม่ดีเหมือนกัน สตีเฟนกลับมาสะสางเรื่องมอลลี่ให้จบ เขามารับมอลลี่เพื่อพาไปที่คลินิก ไอดาก็โทรมาหาสตีเฟนเพื่อถามว่าเขาจะเอายังไง แต่สตีเฟนก็ไม่รับสาย เมื่อสตีเฟนมาส่งมอลลี่ที่คลินิกแล้ว เขาก็บอกมอลลี่ว่าเขาต้องไปทำธุระและเดี๋ยวจะกลับมารับมอลลี่ทีหลัง สตีเฟนมาหาพอลและบอกว่าไอดารู้เรื่องที่เขานัดเจอกับดัฟฟี่แล้ว และเธอจะเอาเรื่องนี้ไปลงข่าว แต่พอลกลับบอกว่าเขาเป็นคนบอกไอดาเอง สตีเฟนก็ตกใจมาก และถามว่าทำไมพอลถึงทำกับเขาแบบนี้ พอลบอกตรงๆว่าเพื่อไล่สตีเฟนออก เพราะเขาไม่ไว้ใจสตีเฟน สตีเฟนกับดัฟฟี่อาจจะตกลงอะไรกันไว้ สตีเฟนก็ถามว่าแล้วมอริสคิดยังไง พอลบอกว่ามอริสเห็นด้วยกับเขา สตีเฟนโมโหมากเลยขู่ว่าจะเล่นงานทุกคนรวมถึงตัวมอริสด้วย สตีเฟนจะมารับมอลลี่ที่คลินิก แต่ก็ไม่เจอมอลลี่แล้ว มอลลี่นั่งรถแท็กซี่กลับมาที่โรงแรม คนในทีมที่ชื่อเบนก็ได้เล่าให้มอลลี่ฟังว่า สตีเฟนโดนพอลไล่ออกแล้วเพราะไปแอบคุยกับดัฟฟี่ทำให้พอลไม่ไว้ใจ มอลลี่ได้ยินแบบนั้นเธอก็ตกใจมาก ซึ่งมอลลี่ก็คิดว่าสตีเฟนต้องเอาเรื่องระหว่างเธอกับมอริสมาเล่นงานมอริสแน่ๆทำให้เธอกลัวมาก สตีเฟนไปที่ออฟฟิศของพูแมนเพื่อมาหาดัฟฟี่ สตีเฟนเล่าให้ดัฟฟี่ฟังว่าคนที่เอาเรื่องไปบอกนักข่าวก็คือพอล เขาพลาดที่เล่าทุกอย่างให้พอลฟัง ดัฟฟี่ก็บอกว่าเขาเคยทำงานกับพอลมาก่อน พอลเป็นพวกชอบหวาดระแวงและให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์มาก สตีเฟนบอกว่าเขาอยากจะมาทำงานให้กับพูแมน แต่ดัฟฟี่กลับปฏิเสธ สตีเฟนโดนพอลไล่ออกมา มันก็เหมือนเขารับคนทรยศเข้าทำงาน มอริสก็จะดูดีทันที สตีเฟนก็เข้าใจแล้วว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนของดัฟฟี่ ดัฟฟี่รู้ว่าเขาจะเล่าทุกอย่างให้พอลฟัง และพอลก็จะไล่เขาออก ดัฟฟี่ก็ยอมรับว่าสตีเฟนเป็นคนเก่ง เขาแค่ต้องทำไงก็ได้ให้มอริสไม่มีสตีเฟนอยู่ในทีม ไม่ว่าสตีเฟนจะย้ายมาอยู่กับเขา หรือพอลจะไล่สตีเฟนออก เขาก็ได้ผลประโยชน์ทั้งนั้น สตีเฟนได้ยินแล้วก็โมโหมาก ดัฟฟี่ก็ทิ้งท้ายว่า บางทีการเมืองอาจจะไม่เหมาะกับสตีเฟน ทำงานการเมืองต้องมีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิต และพร้อมทำได้ทุกอย่าง สตีเฟนเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ในเกมการเมืองและต้องเสียทุกอย่าง เขาเหมือนคนโง่ที่โดนดัฟฟี่หลอกใช้เป็นเครื่องมือ สตีเฟนมาที่โรงแรมและกำลังจะไปหามอลลี่ที่ห้อง เขาก็เห็นพนักงานคนหนึ่งเดินออกมาจากห้องของมอลลี่ สตีเฟนเปิดประตูห้องเข้าไป ก็เห็นร่างของมอลลี่นอนอยู่บนพื้น พนักงานโรงแรมที่อยู่ในห้องก็กำลังโทรแจ้งตำรวจ เขาหันมาพูดกับสตีเฟนว่าผู้หญิงคนนี้ตายแล้ว สตีเฟนตกใจและช็อกมาก เขาได้แต่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น สตีเฟนเห็นโทรศัพท์ของมอลลี่ที่วางอยู่บนเตียง เขาก็เอามาเก็บไว้ และกลับไปที่รถเช็คโทรศัพท์ของตัวเอง เขาก็เห็นข้อความเสียงที่มอลลี่โทรฝากไว้ มอลลี่บอกว่าเธอรู้เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้ว และขอร้องสตีเฟนว่าการเปิดโปงมอริสมันจะทำลายชีวิตเธอ ข่าวได้รายงานว่าเด็กฝึกงานในทีมหาเสียงของมอริสเสียชีวิตเนื่องจากกินยาเกินขนาดพร้อมกับแอลกอฮอล์ สตีเฟนได้วางแผนบางอย่าง เขานัดสวทอมสันมาคุยเป็นการส่วนตัว สตีเฟนถามว่าพวกเขาต้องทำยังไงเพื่อให้สวทอมสันหันมาสนับสนุนมอริส สวทอมสันบอกว่าเขาต้องการตำแหน่งรองประธานาธิบดี หากอยากให้เขาสนับสนุนข้างมอริส แต่ถ้าทำให้เขาไม่ได้ เขาก็จะรับข้อเสนอกระทรวงต่างประเทศของผู้แมนเหมือนเดิม มอริสและทีมงานได้แถลงข่าวแสดงความเสียใจกับการจากไปของมอลลี่ แต่ในตอนนั้นเองก็มีคนโทรมาหามอริส ซึ่งมันขึ้นชื่อว่าเป็นมอลลี่ที่โทรเข้ามา มอริสก็ตกใจมาก พอเขาเงยหน้าขึ้นมาดู เขาก็เห็นสตีเฟนที่กำลังโทรอยู่ สตีเฟนกับมอริสมานัดเจอกันอย่างลับๆในบาร์แห่งหนึ่ง สตีเฟนบอกว่าเขารู้ว่ามอริสมีอะไรกับมอลลี่ ซึ่งมอลลี่เป็นเด็กฝึกงาน ถ้าเรื่องนี้หลุดออกไป มอริสหมดอนาคตแน่ มอริสถามว่าสตีเฟนมีหลักฐานอะไร สตีเฟนก็บอกว่ามอลลี่ได้ทิ้งโน้ตลาตายไว้ มีข้อความว่าเธอท้องกับมอริส มอริสตกใจมาก สตีเฟนยื่นข้อเสนอให้มอริสไล่พอลออกซะ แล้วให้เขาไปเป็นหัวหน้าทีมหาเสียงคนใหม่ ยกตำแหน่งรองประธานาธิบดีให้ทอมสัน เพื่อให้ตัวเองชนะและได้เป็นประธานาธิบดี มอริสก็บอกว่าเขาจะไม่ยอมทำงานกับพวกขู่กรรโชกอย่างสตีเฟน และให้ตำแหน่งกับคนอย่างทอมสันเด็ดขาด สตีเฟนก็บอกว่า แล้วที่มอริสมีภรรยาอยู่แล้ว แต่ยังไปนอนกับเด็กฝึกงาน มอริสก็ไม่ได้ใสสะอาดสักเท่าไหร่ มอริสเริ่มสงสัยว่าสตีเฟนไปเจอโน้ตลาตายของมอลลี่ได้ไง เขาเข้าไปทำอะไรในห้องของมอลลี่ มอริสก็ปะติดปะต่อเรื่องได้ทันทีว่าสตีเฟนเองก็คงนอนกับมอลลี่เหมือนกัน คืนนั้นที่เขาโทรหามอลลี่เป็นสตีเฟนเองที่รับสาย ซึ่งสตีเฟนก็ยอมรับและบอกว่ามอลลี่เล่าให้เขาฟังหมดทุกอย่าง และเขาก็เป็นคนพามอลลี่ไปที่คลินิกเก็บกวาดปัญหาให้มอริส มอริสก็บอกว่าหมายความว่านอกจากโน้ตลาตาย มันก็ไม่มีหลักฐานอะไรระหว่างเขากับมอลลี่ ถ้าไม่มี DNA ของเขา เรื่องนี้มันก็เป็นแค่เรื่องใส่ร้ายป้ายสีของสตีเฟนที่แค้นเพราะถูกไล่ออก ซึ่งมอริสก็คิดว่าจริงๆแล้วมอลลี่ก็ไม่ได้ทิ้งโน้ตอะไรไว้ สตีเฟนก็ตอบแค่ว่าถ้ามอริสอยากเสี่ยงก็ลองดู หลังจากนั้นข่าวก็ออกว่าพอลไม่ได้อยู่ในทีมหาเสียงของมอริสอีกต่อไปแล้ว โดยพอลให้สัมภาษณ์ว่าจากผลโพลล่าสุดมอริสกับเขาเห็นตรงกันว่าควรจะดันคนรุ่นใหม่อย่างสตีเฟนขึ้นนำทีม เพื่อให้ได้รับชัยชนะ สรุปว่ามอริสก็ยอมทำในสิ่งที่สตีเฟนต้องการ สตีเฟนมางานศพของมอลลี่ ซึ่งพอลก็มาด้วย พอลมาคุยกับสตีเฟนหลังจบงาน และถามว่าสตีเฟนบีบมอริสยังไงให้ไล่เขาออก สตีเฟนบอกว่าอาจจะเป็นพอลเองที่ดีไม่พอ พอลก็หัวเราะ และบอกว่าสตีเฟนมีจิตใจที่โหดเหี้ยมจริงๆ สตีเฟนก็บอกว่าเขาได้รับบทเรียนมาเยอะ สวทอมสันได้จัดงานแถลงข่าวสนับสนุนมอริส บอกว่ามอริสคือคนที่ใช่ คือตัวเต็งประธานาธิบดี มอริสก็ขอบคุณทอมสันที่สนับสนุนเขา สตีเฟนก็ไม่สนใจสิ่งที่ทั้งสองคนพูด เพราะจริงๆมันก็แค่เรื่องของอำนาจและตำแหน่ง สตีเฟนเตรียมไปสัมภาษณ์รายการข่าว ไอดาก็มาดักรอสตีเฟนบอกว่าเธอเสียหน้ามาก ที่เขียนข่าวว่าสตีเฟนจะแปรพักตร์แต่กลายเป็นว่าพอลลาออก ส่วนสตีเฟนก็เป็นฮีโร่ดึงตัวทอมสันทำให้มอริสได้รับชัยชนะ ไอดาก็ถามว่าสตีเฟนทำได้ยังไง สตีเฟนก็ไม่สนใจอะไรไอดาทั้งนั้น ไอดาพยายามตื้อให้สตีเฟนพูดอะไรหน่อย และบอกให้สตีเฟนเห็นแก่ความเป็นเพื่อนของเธอกับเขา ซึ่งเป็นคำพูดเดียวกันกับตอนที่สตีเฟนลำบากและขอร้องไอดา สตีเฟนก็บอกไอดาว่าไอดาเคยเป็นเพื่อนคนเดียวที่เขามี แล้วสตีเฟนก็เข้าไปเตรียมตัวสัมภาษณ์ต่อ นักข่าวขอให้สตีเฟนเล่าหน่อยว่า เบื้องหลังชัยชนะนี้สตีเฟนได้มันมายังไง คิดเห็นยังไงกันบ้าง ช่วยคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะครับ และช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Enjoy Spoiler ด้วยนะครับ สวัสดีครับ